เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกในคดีฟ้องร้องระหว่างราชนิกูลไทย หม่อมราชวงศ์ปริยนันทารังสิต อดีตชายามหาราชกัดสิงห์และทายาททั้งสองคน เทพราชและลลิตยา ในการคัดค้านพินัยกรรมของมหาราณีคยาตรีเทวี พระชายาของมหาราชาสวัยมันสิงห์ที่สอง แห่งราชวงศ์ชัยปุระ คดีความที่ยืดเยื้อยาวนานกว่าทศวรรษ ในที่สุดทายาทราชสกุลรังสิตกับฝ่ายคู่กรณีที่มีศักดิ์เป็นลุง ได้บรรลุข้อตกลงยุติข้อพิพาทในชั้นศาล โดยพระราชวังชัยมหาว มูลค่าประมาณ สองร้อย ถึง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ได้ตกเป็นทรัพย์สินของสองพี่น้องตระกูลรังสิตโดยสมบูรณ์ ขณะที่พระราชวังรามบักตกเป็นของคู่กรณี โดยศาลสูงสุดอินเดียได้ทำการบันทึกข้อตกลงไว้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา คดีนี้สะท้อนภาพความมั่งคั่งที่ส่งทอดมรดกอันเป็นทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาลมายังทายาทในรุ่นหลังจนเกิดความขัดแย้ง แต่นั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะหากทุกคนเดินทางไปกับประวัติศาสตร์นอกตำรา คงจะได้ประจักษ์ด้วยตาตนเองถึงความโอฬารยิ่งใหญ่และความร่ำรวยของราชวงศ์ชัยปุระในอดีตได้ดียิ่งขึ้น ใจปู้หรือชัยปุระ ตั้งอยู่ในรัฐราชสถานทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย มีความหมายแปลได้ตรงตัวว่า เมืองแห่งชัยชนะ ชัยปุระก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ โดยมีมหาราชาสวาอีชัยสิงห์ที่สอง ผู้สืบทอดเชื้อสายมาจากราชวงศ์กาญจวหา ซึ่งปกครองที่เมืองหลวงชื่อว่าแอมเบอร์ ตั้งอยู่ห่างจากชัยปุระเป็นระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร ซึ่งเหตุผลในการย้ายเมืองหลวงมาที่นี่ เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร จนทำให้เกิดการขาดแคลนแหล่งน้ำที่เพียงพอ แม้จะเป็นเมืองที่ไม่เก่าแก่มากนัก หากเทียบกับแหล่งประวัติศาสตร์จำนวนมากที่มีอายุหลายพันปีในอินเดีย แต่ชัยปุระก็เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่งของรัฐราชสถาน นครสีชมพูเป็นอีกชื่อหนึ่งของชัยปุระที่รู้จักกันดีของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นั่นเพราะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เจ้าชายแห่งเวลส์ ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ด แห่งสหราชอาณาจักรได้เสด็จเยือนอินเดีย มหาราชาสวาอีรามสิงห์ที่สอง ผู้ปกครองชัยปุระในขณะนั้น ได้มีรับสั่งให้ประชาชนทาสีบ้านเรือน และสถาปัตยกรรมต่างๆเป็นสีชมพู เพื่อสร้างความประทับใจให้กับเจ้าชายแห่งเวลส์ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเมืองมาจนถึงปัจจุบัน ชัยปุระเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่อลังการมากมาย ที่พร้อมจะสร้างความตกตะลึงในความงดงามแก่ผู้มาเยือน สถาปัตยกรรมเหล่านี้ก่อสร้างตามหลักอินเดียโบราณที่เรียกว่าวัสดุศาสตร์ และมีการวางผังเมืองตามหลักศิลปศาสตร์ การรวมกันของทั้งสองศาสตร์ทำให้สถาปัตยกรรมในชัยปุระมีเอกลักษณ์โดดเด่น สง่างาม และยิ่งใหญ่อย่างที่เห็น พระราชวังหลวงตั้งอยู่ใจกลางเมืองชัยปุระ เป็นจุดเด่นสำคัญที่ทุกคนจะต้องมาเยี่ยมเยือน เพราะที่นี่รายล้อมไปด้วยอาคารที่มีสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า สร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมหาราชาสวาอีชัยสิงห์ที่สอง เมื่อเราเดินเข้ามาในส่วนเชื่อมต่อระหว่างด้านนอกกับด้านในพระราชวัง จะพบกับดีวันอีกาส มีลักษณะเป็นอาคารเปิดโล่งชั้นเดียว ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ อาคารหลังนี้เคยใช้เป็นที่ว่าราชการของกษัตริย์และข้าราชการรวมทั้งขุนนางในอดีต นอกจากสถาปัตยกรรมอันงดงามแล้ว ความน่าสนใจภายในอาคารยังเป็นที่ตั้งของเหยือกน้ำขนาดใหญ่จำนวนสองใบ มีความสูงประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร สามารถบรรจุน้ำได้ถึง สี่พัน ลิตร เหยือกทั้งสองใบนี้ได้รับการบันทึกโดยกินเนสบุ๊กว่าเป็นเหยือกเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก เหยือกน้ำสร้างขึ้นจากการหลอมเหรียญเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญเพื่อใช้ในการบรรจุน้ำจากแม่น้ำคงคาสำหรับใช้เสวยระหว่างที่มหาราชาสวาอีมัดโฮซิงที่สองเสด็จเยือนอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เมื่อเดินทะลุเข้าสู่เขตชั้นในพระราชวัง เราจะพบกับลานนกยูง ซึ่งในอดีตมหาราชามักจะมาชมการแสดงของนางรำที่ลานแห่งนี้ โดยรอบลานแห่งนี้จะมีประตูที่สวยงามอยู่สี่บาน แต่ละบานจะมีความแตกต่างกันไปในรายละเอียด และเป็นสัญลักษณ์แทนฤดูกาลทั้งสี่ คือฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูใบไม้ผลิ อีกด้านหนึ่งของลานนกยูงยังเป็นที่ตั้งของพระตำหนักเจ็ดชั้นที่มีชื่อว่าจันทรามหาว ซึ่งเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของพระราชวังหลวง บนยอดของอาคารยังปรากฏธงประจำราชวงศ์ซึ่งใช้แสดงสัญลักษณ์เมื่อกษัตริย์ประทับอยู่ณที่นี่ พระตำหนักมูบารักมหาวเป็นพระตำหนักสำคัญอีกหลังที่สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม เพื่อใช้สำหรับการรองรับแขกบ้านแขกเมือง ทำให้หลายคนเรียกที่นี่ว่า Welcome Palace ปัจจุบันชั้นล่างของพระตำหนักหลังนี้ถูกใช้เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับจัดแสดงเสื้อผ้าแพรพันธุ์ต่างๆ พระราชวังหลวงคือแหล่งรวมงานสถาปัตยกรรมต่างๆที่ผสมผสานระหว่างศิลปะราชปุต โมกุล และยุโรปเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ความยิ่งใหญ่ของสิ่งก่อสร้างในพระราชวังหลวงเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงพระราชอำนาจและความร่ำรวยของผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้อย่างชัดเจนที่สุด ปัจจุบันพระราชวังแห่งนี้เป็นของมหาราชาสวาอีแพทมนับสิงห์วัย ยี่สิบสาม ชันษา และเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมรดกนับแสนล้านบาทที่ได้ตกทอดมาถึงพระองค์ ที่นี่เคยใช้ต้อนรับบุคคลสำคัญมาแล้วมากมาย ทั้งสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ ประธานาธิบดีบิลคลินตัน และแจ็คกี้เคนเนดีเป็นต้น เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิที่เจ้าหญิงดียากุมารี พระมารดาของพระองค์ได้ทรงตั้งขึ้น สำหรับช่วยเหลือสตรีในถิ่นทุรกันดาร จึงเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าพักที่พระราชวังนี้ได้ในราคาคืนละ แปดพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท ติดกับพระราชวังหลวง ที่นี่คือหอดูดาวจันทามันทา ที่สร้างขึ้นโดยมหาราชาสวาอีชัยสิงห์ที่สอง คราวเดียวกับการสร้างพระราชวังหลวง เนื่องจากพระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก สถาปัตยกรรมของที่นี่ผสมผสานระหว่างงานศิลปะและวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคำนวณการเคลื่อนที่ของพระจันทร์ ดวงดาว และพระอาทิตย์ ภายในจันทามันทา มีหอนาฬิกาแดดขนาดใหญ่สูง ยี่สิบแปด เมตร ซึ่งเป็นนาฬิกาแดดที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถวัดเวลาได้อย่างแม่นยำ ในสมัยโบราณ นาฬิกาแดดนี้ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการคำนวณฤกษ์ยามในการออกรบ ความมหัศจรรย์ของหอดูดาวจันทามันทา ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่คือพระราชวังที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดอีกแห่งและเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งเมืองชัยปุระ แสงพระอาทิตย์ที่ตกกระทบกับตัวอาคารในยามเช้าทำให้พระราชวังฮาวามหาลหรือพระราชวังแห่งสายลมนี้งดงามยิ่งนัก พระราชวังแห่งสายลมมีทั้งหมดห้าชั้น สร้างด้วยหินทรายทาสีชมพู มีหน้าต่างฉลุลายและติดกระจกสีมากมายนับร้อยช่อง ทั้งนี้ก็เพื่อให้สตรีผู้สูงศักดิ์ได้มองเห็นประชาชนและบ้านเรือนที่อยู่ภายนอกได้ ว่ากันว่าพระราชวังแห่งนี้เคยมีสถานะเป็นฮาเร็มของมหาราชามาก่อนในอดีต ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของเมือง ก็มีโอกาสมองเห็นสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขานั่นได้ ป้อมนหักราเป็นป้อมปราการที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาของเทือกเขาอราวลีที่ตั้งสูงตระหง่านเหนือเมืองชัยปุระ ป้อมปราการแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมหาราชาสวาอีชัยซิงที่สอง กษัตริย์ผู้ก่อตั้งชัยปุระ โดยมีการสร้างกำแพงเมืองขนาดใหญ่ที่ยาวครอบคลุมไปถึงเขาลูกใกล้เคียง เพื่อให้เป็นปราการขนาดใหญ่เมื่อเชื่อมกับป้อมปราการอื่นๆ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มหาราชาสวาอีรามซิงที่สอง ได้ทรงขยายต่อเติมป้อมปราการแห่งนี้ให้มีความกว้างขวางมากขึ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า มหาราชาสวาอีมัดโฮซิง ได้มีพระบัญชาให้มีการสร้างพระตำหนักหลายแห่งขึ้นภายในป้อมด้วย พระตำหนักที่โดดเด่นภายในป้อมนหักรา คือพระตำหนักมทาเวนทราภาวัน ประกอบไปด้วยที่ประทับของพระมเหสีและพระสนม รวมถึงที่ประทับส่วนพระองค์ แต่ละห้องของพระตำหนักเชื่อมต่อกันโดยทางเดินกลางที่มีการตกแต่งด้วยงานเขียนภาพปูนเปียกหรือเฟรสโก ความยิ่งใหญ่ของป้อมนาฮากราแห่งชัยปุระไม่เพียงถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานจากข้าศึก แต่ที่นี่ยังเป็นสถานที่ประทับของมหาราชาในยามที่พระองค์เสด็จออกล่าสัตว์ด้วย ห่างจากเมืองชัยปุระประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่นี่คือภาพสะท้อนความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์กาญจวหาที่ปกครองชัยปุระมายาวนานหลายร้อยปี ป้อมแอมเบอร์ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาชิกาทิลาหรือเขาแห่งอินทรีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาอาราวัลลี ด้านล่างเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ทำหน้าที่เป็นทั้งปราการของป้อมและแหล่งน้ำหลักของที่นี่ แรกเริ่มป้อมแห่งนี้สร้างขึ้นโดยชนเผ่ามีนาที่เคยมีอำนาจอยู่ในแถบรัฐราชสถานในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด มาก่อน ต่อมาราชาแมนซิงได้เข้ายึดครองและต่อเติมป้อมรวมทั้งสร้างพระราชวังขึ้นจนแล้วเสร็จในสมัยของมหาราชาสวาอีชัยซิงที่หนึ่ง ป้อมแห่งนี้เป็นปราการสำคัญที่ใช้ในการป้องกันข้าศึกและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอยู่นานหลายร้อยปีก่อนที่มหาราชาสวาอีชัยซิงที่สองจะตัดสินพระทัยย้ายลงไปสร้างเมืองใหม่ที่ชัยปุระในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ป้อมแอมเบอร์ทำหน้าที่เป็นทั้งป้อมปราการและพระราชวัง บนพื้นที่ สี่ ตารางกิโลเมตรเต็มไปด้วยโครงสร้างที่งดงามโดดเด่นการก่อสร้างผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบราชปุตและโมกุลที่ดูอ่อนช้อยงดงาม ภายในกำแพงของป้อมมีทั้งหมด สี่ ชั้น คือหมู่อาคารต่างๆที่สร้างจากหินทรายสีแดงและหินอ่อน โดยมีอาคารสำคัญเช่นอาคารท้องพระโรงขนาดใหญ่ ชีชมาฮาล พระตำหนักประดับกระจกและโมเสกอันงดงาม รวมทั้งพระที่นั่งสองชั้นที่แวดล้อมไปด้วยสวนสวยที่สร้างขึ้นเพื่อคั่นระหว่างหมู่อาคารต่างๆ ป้อมใจกล้าหรือป้อมแห่งชัยชนะเป็นอีกป้อมที่ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาชิงกาทิลา โดยตั้งอยู่สูงเหนือกว่าป้อมแอมเบอร์ ป้อมแห่งนี้สร้างโดยมหาราชาสวาอีชัยซิงที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบเก้า เพื่อใช้สำหรับการอารักขาป้อมแอมเบอร์และพระราชวัง เมื่อรวมกับป้อมนหกราและป้อมแอมเบอร์แล้ว ทั้งสามปราการนี้เปรียบได้ดั่งเสาหลักในการป้องกันข้าศึกต่างๆที่จะมารุกรานชัยปุระ ป้อมใจกล้ามีการออกแบบทางโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่คล้ายคลึงกับป้อมแอมเบอร์ โดยมีความยาวจากทิศเหนือจรดใต้รวม สาม กิโลเมตร และกว้างประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ภายในป้อมเป็นที่ตั้งของปืนใหญ่ชัยวนา ซึ่งมีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบ ตัน ได้จากการหลอมโลหะและผลิตขึ้นภายในป้อมแห่งนี้ โดยในขณะที่สร้างนั้นถือเป็นปืนใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีล้อที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ป้อมใจกล้าและป้อมแอมเบอร์ ซึ่งตั้งอยู่บนแนวเขาเดียวกัน สามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยทางเดินลับใต้ดิน สำหรับพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ใช้ในการหลบหนีภัย ในกรณีที่ป้อมแอมเบอร์อาจจะถูกศัตรูยึดได้ โดยทั่วไปแล้วจึงมักจะถือว่าป้อมทั้งสองแห่งนี้เป็นสถานที่เดียวกัน บริเวณด้านล่างของภูเขาไม่ไกลจากป้อมปราการแอมเบอร์และป้อมชัยกล้า ยังมีสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่งที่แสดงถึงภูมิปัญญาของคนอินเดียโบราณ พานามีนากาคุนสเตปเวลเป็นบ่อน้ำโบราณที่สร้างขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ สิบหก เพื่อใช้เป็นที่กักเก็บน้ำฝนในหน้ามรสุม ความน่าสนใจของบ่อน้ำแห่งนี้คือการทำขั้นบันไดจำนวนมากเป็นแนวทะแยงจากปากบ่อลงไปยังด้านล่าง ปัจจุบันไม่มีใครใช้น้ำในบ่อนี้อีกแล้ว หลงเหลือไว้เพียงหลักฐานว่าบ่อน้ำแห่งนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ที่นี่ และหากเราจะลองจินตนาการย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือกลุ่มผู้หญิงจำนวนมากที่กำลังทำกิจกรรมต่างๆ โดยใช้น้ำในบ่อแห่งนี้ร่วมกันในชีวิตประจำวันของทุกๆครอบครัว พระราชวังจัลมหาวแปลตรงตัวว่าพระราชวังน้ำ เพราะตั้งอยู่กลางทะเลสาบมานซากาที่เกิดขึ้นด้วยการสร้างเขื่อนเพื่อกั้นแม่น้ำดาภาวตี พระราชวังกลางน้ำถูกต่อเติมและปรับปรุงโดยมหาราชาสวาอีชัยซิงที่สองเพื่อใช้เป็นที่ประทับในฤดูร้อนและยามที่พระองค์ได้ออกล่าสัตว์ ตัวพระราชวังสร้างด้วยหินทรายสีแดงตามสถาปัตยกรรมแบบราชปุตส่วนยอดหลังคาทรงสี่เหลี่ยมสร้างในแบบสถาปัตยกรรมเบงกอล ในช่วงฤดูฝนเมื่อระดับน้ำขึ้นสูงสุดบริเวณสี่ชั้นล่างจะถูกน้ำท่วมจนหมดเหลือเพียงชั้นบนสุดเท่านั้นที่จะอยู่เหนือระดับน้ำ ความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบอันกว้างใหญ่ล้อมรอบด้วยภูเขาอันเป็นฉากหลัง ทำให้พระราชวังแห่งนี้ดูงดงามอย่างยิ่งเมื่อต้องกับแสงพระอาทิตย์ เนื่องจากตั้งอยู่ในน้ำเป็นเวลาอันยาวนานทำให้ฐานของพระราชวังเริ่มทรุดโทรมลงทำให้ต้องมีการบูรณะเมื่อประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้ว โดยล่าสุดยังมีโครงการเพื่อทำการบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้ง ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการโดยรัฐบาลของรัฐราชสถาน ปัจจุบันชัยปุระเป็นเมืองที่มีการเติบโตทางการท่องเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่งของรัฐราชสถาน เนื่องจากตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมทองคำของการท่องเที่ยวอินเดียร่วมกับเดลีและอักรา ประชากรประมาณ สามจุดห้า ล้านคนในชัยปุระ ส่วนหนึ่งสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดี ทำให้การเดินทางในเมืองชัยปุระทำได้ง่ายขึ้นมาก ส่งผลให้ผู้คนหลายล้านคนต่างเลือกที่จะมาเยี่ยมเยือนที่นี่อย่างไม่ขาดสาย นั่นอาจจะรวมถึงตัวคุณเองที่อยากจะมาสัมผัสความรุ่งโรจน์และความร่ำรวยของชัยปุระด้วยสายตาของคุณเอง